สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์ครับวันนี้อยู่กับNEW FORTUNER นะครับตอนนี้เป็น TRD 2.8 นะครับ ป้ายแดงนะครับเป็นคันที่ 68 ครับ ใส่พับกระจกนะครับ ก็ปลดล็อกครับ แล้วก็ติดจอหมอนไปด้วยนะครับคันนี้ ครับ เดี๋ยวเรา ถ่ายหลังให้ดูอีกที เดี๋ยวไปสตาร์ทก่อนนะครับ ติดชุดปรับระดับไฟด้วยนะครับ ตอนนี้เราเปิดเข้ามาในรถแล้วนะครับ
Ce livre est un tribut que
โอเคนะ ครับตอนนี้เราเข้ามาในรถแล้วนะครับ
j'ai eu l'honneur d'écrire puisque Sa Majesté m'a accordé.
ช่อง TV DIGITAL นะครับตัวนี้ใส่ ASUKA 630 นะครับ แบบนี้นะครับของแท้นะครับงานแท้แบบใบรับประกันเป็นชื่อร้านนะครับ เปลี่ยนช่องนะครับเป็นออปชั่นเสริมนะครับผ่านคอนโทรลอะไรนะครับปรับเสียงอะไรได้หมดนะครับ แล้วก็ คันนี้ก็ติด WIFI ไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราดูที่หลังนะฮะ ใส่เกียร์ถอยหลังก่อนปุ๊บ ตอนนี้ก็คือติดกล้องรอบคันไปนะครับ พอเวลาเราติดกล้องไปแล้วนะครับพอเราใส่เกียร์ถอยหลังเนี่ยภาพฝั่งนี้ก็ขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่เราได้ภาพฝั่งนี้ด้วยนะครับเป็นรอบคัน4จุดนะครับ ตบไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ใส่เกียร์เดินหน้าเป็นกล้องหน้าแล้วก็กล้องรอบคันนะครับ ส่วนพอเวลาเราตบไฟเลี้ยวนะครับปุ๊บมันจะแบบนี้นะครับหน้าแล้วก็ซ้ายนะครับ และจะเป็นหน้าและขวานะครับถ้าตบไฟเลี้ยวนะครับ ใส่เกียร์ถอยหลังก็เช่นกันถ้าเราใส่เกียร์ถอยหลังแล้วเราตบไฟเลี้ยวนะครับก็จะได้เช่นกันนะครับเป็นหลังกับซ้ายและหลังกับขวา นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่รอนะครับหรือว่าต้องการเรียกขึ้นมาเองในบางครั้งนะครับเราใส่ไฟพามาร์กนะครับ2ครั้งนะครับระบบจะปิดไปเองนะครับ เรียก1รอบนะครับเรียกโดยที่เราไม่ต้องใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ สั่งออนตลอดได้แล้วก็สั่งปิดนะครับโดยไฟพามาร์กนะครับ ตัวกล้องเนี่ยสามารถที่จะบันทึกรอบคันได้ด้วยนะครับ
ความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นที่เชื่อมร้อยประวัติศาสตร์
ให้ดูนะครับ
เรื่องราวในอดีตให้ปรากฏเด่นชัดขึ้นมาในปัจจุบัน หนังสือความทรงจำเล่มนี้
นะฮะ นี่กด play ครับ4จุดนะครับหน้าหลังซ้ายขวานะครับ ก็เดี๋ยวเราตัดภาพไปดูด้านหลังนะครับ โอเคตัวนี้ก็เป็นจอนะครับ9นิ้ว LED นะครับ MAX นะครับรุ่นล่าสุดนะครับตัวนี้ก็จะเป็น DVD คนละข้างเลยนะครับบางรุ่นเนี่ยจะเป็น DVD 1ข้างแล้วก็จอเปล่า1ข้างนะครับตัวนี้จะเป็น DVD 2ข้างเลยไม่เหมือนกันนะครับ ก็ คันนี้เราก็มีการเชื่อมกับระบบข้างหน้าไปแล้วนะครับใส่กับ TV DIGITAL แล้วนะครับนี่ภาพจาก TV DIGITAL ขึ้นนะฮะ คนนี้ก็เล่นไม่เหมือนคนอื่นได้นะครับเล่นเป็น DVD แยกได้เลยนะครับหรือจะเหมือนเขาก็ได้นะครับ ฮะเหมือนกันแล้ว3จอนะครับ เดี๋ยวเราไปดู WiFi ครับ โอเคครับตอนนี้เราต่อไปแล้วนะครับตัวนี้เป็น WiFi 2 เสานะครับที่เราใช้ประจำนะครับ ของ Connection นะครับ นี่ฮะทีนี้เป็น iPhone 7 Plus นะครับ 10.1 10.2 แล้วนะครับเป็น รุ่นล่าสุดแล้วนะฮะ
แล้วก็เดินตามคำสั่งอย่างเร็วให้ได้นะ
นี่เปิดจาก YouTube นะครับ ทีนี้เมื่อเราเอาสมาร์ทโฟนขึ้นได้นะครับเราก็จะสามารถทำอะไรได้อีกหลายอย่างเช่นใช้ระบบนำทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ไปกรุงเทพ แบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ
อีก100 เมตร เลี้ยวซ้าย
ดีกว่าแบบคู่ตัวอีกนะครับก็มี TV ออนไลน์เปิดได้นะครับแอปจูก็เปิดได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่ลูกค้าชื่นชอบนะครับผม ลองดูครับสำหรับ การติดตั้งนะครับก็คันนี้ก็ติดกล้องรอบคันด้วยนะครับ Around View ของ WIO นะครับก็คันนี้ก็เป็นคันที่29นะครับสำหรับกล้องรอบคันแล้วก็ใส่ TV DIGITAL หัวหมอน Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ยนะครับจอเพดานอะไรเงี้ย คันนี้คันที่68นะครับถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวผมเขียนไว้ใต้คลิปอีกทีขอบคุณมากครับสวัสดีครับ